สวัสดีค่ะทุกท่านแนนจากเพจ SP Auditing Training นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของกรณีที่บริษัทของเรานะคะ มีการซื้อของจาก Shopee ค่ะ หลายๆร้านค้าใน Shopee เลยนะคะ เขาจะไม่ให้ใบเสร็จรับเงินกับเราหรือใบกำกับภาษีนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ให้ค่าใช้จ่ายเหล่านี้เป็นค่าใช้จ่ายที่สรรพากรยอมรับได้นั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าร้านไหนค่ะเขาไม่ให้เอกสารเรานะคะ ให้เราแคปรูปก่อนค่ะว่าเราซื้ออะไรมา และเราซื้อจริงๆนะคะทุกๆท่านบางร้านนะคะเขาก็จะส่งให้ในอีเมลด้วยนะคะ ที่เราสมัครบัญชีไว้กับ Shopee เราจะปริ้นแบบนี้ออกมานะคะ เป็นเอกสารว่าซื้ออะไรนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อเป็นหลักฐานว่าของนี้นะคะ มีการจ่ายชำระเงินแล้วจริงๆ และก็มีการจัดส่งมาแล้วจริงๆค่ะทุกๆท่าน อันดับที่2นะคะ เมื่อที่เราไม่สามารถขอใบเสร็จ หรือใบกำกับภาษีได้ให้ทำเอกสารตัวที่2มาประกบค่ะ เอกสารตัวนั้นเรียกว่าใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินนั่นเองนะคะ หน้าตาของเขาค่ะจะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ เมื่อเรามีรูปภาพนะคะที่เราซื้อของจาก Shopee ค่ะ อาจจะปริ้นออกมาจากอีเมลหรือว่าแคปในแอปพลิเคชัน Shopee ก็ได้นะคะ แล้วเราก็ทำเอกสารชื่อใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินตรงนี้ค่ะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ แนบประกบกันค่ะ เอาตัวนี้มาแนบประกบกันแบบนี้นะคะ ใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินค่ะ จะเป็นเอกสารที่ให้พนักงานเป็นผู้รับรองการจ่ายเงินครั้งนี้แทนนะคะ เนื้อหาก็จะมีการเขียนว่าเป็นของบริษัทอะไรค่ะ มีการจ่ายค่าใช้จ่ายเหล่านี้ไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ รายละเอียดคืออะไรนะคะจำนวนเงินเท่าไหร่ และให้พนักงานค่ะเป็นผู้รับรองว่ามีการจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปจริงๆ และเราก็ให้กรรมการเซ็นอนุมัติข้างล่างนะคะ แนบกับบิลที่ไม่สมบูรณ์ตรงนี้เข้าไปค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ค่าใช้จ่ายที่เราซื้อของจาก Shopee ก็จะสามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทได้แล้วนะคะทุกๆท่าน แต่แนนยังมีเงื่อนไขอีกเล็กน้อยค่ะ ว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้จะต้องเป็นค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถใช้กับค่าใช้จ่ายที่ยอดสูงๆได้นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้แนนฝากประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ